สวัสดีค่ะยายจำลองจะมาร้อยเชือก
ใส่ถุงพริกไหม
อะไร
ถุงพริก
ข้างตู้เย็นไง
แค่นี้อ่ะ
หาคนเห็นเด้อพี่น้อง เชือกเอามาเชือกมาลอยแตงเอาแตงมา ร้อยเชือกไปมัดรถพุ่มพวง ให้มันเป็นผุ่มเป็นพวงพี่น้อง อืมทำงานจะทำงาน ทำงานก็ได้เงินไม่ทำงานก็ไม่ได้เงิน เงินคืองานบันดาลสุข มีงานก็มีเงิน หาคอนเทนต์พี่น้อง ไปหาแนวใด คนจังสิเบิ่ง เอาผักเข้านี่ล่ะพี่น้องไปลง ให้พี่น้องได้รับ ส้ม ป้าดถึงโทบักแตงขึ้นหลายแต่ว่า อืม ไปปลูกเสียเนาะลางคนก็ว่า ก็ได้ปลูกหรอกพี่น้อง ตลาดสี่มุมเมืองหลายหลาย ขอบคุณหลายๆที่มาส่งกำลังใจ